สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีกับข้าวมา เก็บให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว นั่นก็คือ ป่นปลาทูพี่น้อง มีหยังซะแหน่แม่นบ่ ชุด ที่ผมทำไว้นะ ก็คือ นี่ เป็นตะไคร้พวก หอมแดง พวกมะเขือเทศ ที่เรา คั่วไว้แล้ว เอาลงเลยตำอันนี้ไว้ที่หลัง แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะจ๊ะ อ่า อ่าน้ำตาลนิดหน่อย แป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมก่อนนี่ อ่าเนี่ยตำ นี่นะทุกคนนะ ตำ ตำเครื่องก่อนครับ อันดับแรกต้องตำเครื่องก่อน ให้มันคลุกเคล้าก่อน ตำเครื่องก่อน เดี๋ยวผมสิบอกว่าส่วนผสมมีหยังซะเนี่ย นี่เด้อ ผมเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวตั่ว แม่น เขาเรียกว่าขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อย บ่แม่นว่าสิกินแต่เหล้าอย่างเดียวเดะ ทำกับข้าวก็ได้อยู่ มื้อนี้มีสองเมนูก็คือ อ่า น้ำพริก พริกปลาทูนี่ล่ะ โขลกให้มันละเอียด หลังจากนั้นเนี่ย นี่คือ เสน่ห์ของงาน เราก็ต้องมาแกะ ปลาทูก็ร้อนร้อนอยู่เดะพี่น้อง หัวแต่ หัวแต่อั่น สดต้มแล้วหนึ่งแหม นี่ ใส่ลงไปเลยนี่ เราต้องเอาเกล็ด มันสิมีเกล็ดแข็งแข็งมันออกอยู่นี่ เราพยายามเอาออก มันแข็ง ร้อนเดะนี่ มันแข็งนะจ๊ะ เอาออกครับเอาออก มันสิเฮ็ดให้เรากินข้าวบ่แซ่บ พวก ไข่หยังนี่เอาลงไปเลย นี่มันจะมาแข็งแข็งอยู่เนี่ย เราต้องเอาออกเดะ นี่เราต้องเอาออก ไข่ปลาทู ไข่ปลาบ่ บ่ได้ป่นหลาย ตัวหนึ่ง ปลาทูสด อัดฟรีซไว้ แม่น ใส่ลงไป พยายามเอาเนื้อมันใส่หลายๆ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้เยอะที่สุด ขูดเอาเนื้อมันเนี่ย ขูดเอา ขูดเอา ขูดเอาได้เบิดเลย นี่ ขูดเอาเลย พอ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราตำ เราตำ ตำ ผมจะไม่กินแบบเป็นน้ำ ผมชอบแห้งๆนะ ตำ เราตำใช่ไหม ตำ มันก็จะได้ประมาณนี้ ตำแล้ว ตำแล้วพี่น้อง ตำปั๊บปั๊บปั๊บ เราก็สิใส่ มะเขือเทศที่เรา คั่วไว้ปั๊บ อะไรต่อ เป็น อ่า น้ำ น้ำปลา ใส่ลงไป บ่ต้องใส่หลาย น้ำปลาร้า อะไรก็ได้ พอไม่ต้องเยอะ ที่นี่ก็เป็น ผงปรุงรสผงนัว ใส่ลงไป ปั๊บ เสร็จ ใส่มะนาว ใส่อ่าชุดหอมที่เรา หั่นไว้ ใส่ไป ใส่ น้ำมะขาม นิดหน่อย ให้มันเปรี้ยวนิดๆ ทีเนี้ย เข้ากับมา โคเล่โคเล่พี่น้อง เข้ากับมาโคเล่โคเล่โคเล่ก่อน อย่างนี้สี่ก็ได้ โคเล่แบบนี้เลย เดี๋ยวให้ทุกคนดูพร้อมกันเลย นี่คือเมนู ปลาทู ก็เป็นเสร็จนะ มันเสร็จแล้ว รสชาติมันก็ดีบอชิมเลยล่ะ เนี่ย ปกติตำส้มตำต่อ นี่ก็คือ เมนู ที่มีชื่อว่า ป่นปลาทู ออกมาแบบนี้ล่ะหน้าตา ปั๊บกินกับ ผักกูดลวก นี่เลยทุกคน นี่เป็นไหนสุดยอดบ่ครับ อร่อย โอ้ย <laughs> ตำบักหุ่งตัวเนี่ยเนี่ย